สวัสดีเจ้า สวัสดี FC ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินจะปาไปพอด้วงกวางนักสู้แห่งขุนเขาเจ้า ห่างหายจากการตกป่าไปเมินเนาะช่างป้อมเนาะช่วงนี้เปิ่นเมากวางอยู่ขอ สืบสานประเพณีการจนกวางก่อนนี่วะหลังจากเสร็จหน้ากวางดีดิบดีๆแล้วแกก็จะไปตกป่าตามปกติเจ้า <laughs> จะได้ก็อดชมกวางน้อยๆงามๆไปด้วยกันก่อนเนาะ ฝั่งหนีฝั่งหายจากกันไปไหนเตือเด้อเจ้าเนอ สำหรับคลิปนี้นี่ถือว่าเป็น Amazing มากเลยเพราะว่า ช่างป้อมเหมือนจะเอากวางป่าเนี่ย ไปลองจนกับกวางเพาะแต่เป็นกวางเพาะสายพันธุ์ดี ของน้าอาม ซุ่มด้วงกวางเวียงเชียงรุ่ง น้าอามก็ผลิตกวางตีถือว่ามีคุณภาพมากเป็นกวางชน ทรงสวย ซึ่งคุณภาพนี่แบบสุดยอด สามารถไว้จนหลักหมื่นหลักแสนคะแนนได้อะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันตอนต่อไปเลยค่ะ
บินกันนี่ปีกสดนี่ เป็นมหาได้ดูนะ
วันนี้ช่างป้อมจะไปไหน
วันนี้จะไปจามกวางที่ โรงเพาะด้วงกวางเวียงเชียงรุ่งครับ
ไม่อยากไปสู้เขา
เอากวางเมียงไปสู้ครับ เนี่ยแล้วเอาปอพันไปคืนนะครับ เอาปอพันไปคืน ให้อาร์มครับแล้วก็
ไปกันพอ กำลัง เตรียมรอเอาละครับคู่ที่สอง
ปลาเจอปลาครับปลาเชียงรุ่งเนาะ
อะไรย่ำ
ปลาเชียงรุ่งฝั่งนี้นะครับ
ย่ำ
อันนี้เป็นปลาชัยภูมินะครับ ปลาชัยภูมิบะใจหม้อหินขาวเนาะอันนี้เชียงรุ่งอันนี้ชัยภูมิครับเอาชัยภูมิบ่าครับ
โอเคตัวนี้เจ็บม้อยขาวเนาะ
เชียงรุ่งไปตังน้องเชษฐ์ครับส่วนชัยภูมิมาตังผมเดี๋ยวร้องกันพอครับ
อ้อยอ่ะประเด็นนอกเก้าเลยอ่ะ เนี่ยเอาแล้วโอ้
เขาไม่โดนของแตก จืดแห้งนะ หน้าเป็นกอปลาแรดโอ้ได้ยินนี่เปรี้ยวแต่ครับ วันนี้นี่แห้งนะ เฮ้
บาทเดียวครับบาทเดียวครับบาทเดียวครับ
เหนียวครับขามแรก ขามแรกครับโอ้คุมวยนี่เหนียวขนาดโดนอมหัวนี่ลงมาได้ครับ
ระวังขาดีครับขวาแล้วครับขาแล้วครับ
ขาหน้า ขาหน้าเผาแล้วครับ
เอาแล้วครับ
ทำงานครับดิ้นทำงาน
ดิ้นทำงานครับ
ดิ้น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 งั้นตอกอ่ะ ตอกโอ้ยขามแห้งนะครับ
ขามนักครับผู้ดำขามนักครับเนาะเนาะ
ขามนักเลยขามนักตะกี้ตีดูแล้วครับเนาะ
เอาแล้ว เอาแล้ว
ขามนักเป็นนักเงา
เดี๋ยวผมเก็บไว้หมดเลยทำมารัดหน้านะสูงประมาณนี้นะ
เหนียวนะครับ ไปนะครับปัตตะ
โอ้
จี้ก้นได้จี้ก้นได้
กลับหลังหัน กลับหลังหัน
เปิดค้ามสองนะครับโอ้สะเด็นเลยนะครับ
มันเบาไปแล้วตัวเนี้ย
มันเหนียว
เลี่ยงมาอย่างเดียวกันนั่นเนาะ
เอาละครับ
ประมาณกัน
ค้ามสอง
นี่โอ้
โอ้ยมาตันข้างครับมานี่เร็ว
มันไม่มีแก้มมันไม่มีแก้ม
โอ้ยโดนซ่อมอย่างเดียวครับตัวนี้บิดเอา โอ้ยบีบคอตายแล้ว
บีบเจ็บบีบแห้งนั่นนะ
เจ็บแต่
น่ะ
โอ้ย
แห้งไหนผมเนี่ยเหรอ
ไม่อยากเห็นนะไม่อยากเห็นนะ
อยากเห็น
เอาตรงนี้เอาตรงนี้
มาไปครับมาไปครับโอ้ย
ความเหนียวมาเป็นเลิศนะครับ ความเหนียวมาเป็นเลิศนะครับ
สามขามาเนาะ
สามครั้ง
ไอ้กะจะโยก กะจะโยก
น้ำหกป่ะ
น้ำหก
ข้ามมาได้โอ๊ตเอา
โอ้เอา
โอ้โหมวยนี่สุดยอดนะ
เอาแล้ว
มวยนี่สุดยอดนะครับ
พับ พับ
ลงแล้วเบยเอาเอา
พับ พับพับ
มาได้อ่ะหาน้ำเสียสองละ
แก้มันหนาแก้มันหนา
แกมันดีครับห้า
ห้าแล้วแถมคำเร็วแถมคำเร็ว
ครับสามสี่ครับสี่แล้วออกอ่ะสุดก่อนสุดก่อน
ยกขึ้นกะ
ยกขึ้นยกขึ้น
ใครอ่ะ
เดี๋ยวยก
มันบอกขึ้น
มือก่อน
มือก่อนตายแล้วมือก่อนโดนหนีบ
มือก่อน มือก่อนมันยกกวางต่อเก้า
ครับครูมวยลูกเหนียวครับ นี่เป็นครูมวยโดยเฉพาะสายนี่นะครับ
เห็นอะไร
สายนี่
โอ้ เดี๋ยวขอรู้มีลุ่มดี
ถ้าโดนลูกพิฆาตนี่ยากครับ
นี่ถ้าสมบูรณ์นั่นหายนี่
เดี๋ยวขอเพาะไปเชียงรุ้งทางฝั่งขวานะความเหนียวนะครับน่าจะไปข้ามไหนเนาะ
เน่นเหนียวครับ
โอ้เดี๋ยวปิดมาก่อนนะ
มันเลี้ยวผิดปกตินะ เลี้ยวผิดปกติอ่ะ
ข้ามนะครับ โอ้มาน่าเจ็บนะบดำแม่ดำอุ้มสองเตือนน่ะเอามา ข้ามซีแล้วเฮ้ย
ไปลองให้ป่ะไปลองให้ป่ะไปลองให้ป่ะได้เอาป่ะ
โอ้โดนละจักมา
ได้ปะ
โอ้จักลวกเว้ย สลัดสลัด ลูกสลัดมีลูกสลัดมีนะครับ
ลงอ่ะลงมาลงมาขึ้นนี่แบบ เฮ้ย
เอาละเว้ย
โดนมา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 โดนโดน
ไปโดนลูกสลัดนะ
เอามาถอย
ถอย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 ตันนะครับ
เนี่ยของด้วย
โดนอมแล้วนะ โดนอมแล้วนะ
มาได้
โดนอมแล้วนะ
โอ้ขาสองเลย
วันนี้เร็วขาเร็วให้ขาสอง
ขาสอง
โอ้โหนี่ขากลางนักของครับตรงนี้
ทดสอบความเหนียวครับ
โอ้ยกขากลางครับ มือก้อนตลกดี ได้ตีมือก้อนได้ตีแล้วนะ
ตะกี้ห้าเนาะเต็มคาเดียวเนาะ
เอาบ่าเอาบ่ปล่อยบ่าเดี๋ยวผมได้กินเบียร์บ่า
เขามันยังมาเบี้ยวอีลำเนี่ยนะ
น้องมันกูด
มันจะกล้าย่อนน้องปูดที่ก็
นี่เพ้งนะตัวนี้ฮะขนาดบาเล่ป้อนได้เลี้ยงอ้อยออกอาเลยนะ
ขึ้นมาขึ้นมาผมเล่นก้อนขึ้นมา
โอ้ผมเล่นก่อน
โอ้มาแล้ว
ขาสองเว้ย
โอ้โหนี่เพ้งกันนะ
ขาสองเจ็บขนาด
จี้ออกก่อนครับ
มาเจ้าจี้ครับ
ถ้าจี้ถ้าจี้เสียงเบียร์
ครับ
ตายแล้วถ้าดอกนี่อยู่ได้นี่ธรรมดาต้องขาสองนะดู
นิ่งไว้นิ่งไว้หนวดดิ้นหยบหยบอยู่ตึ้งไป หน่าเหรอ
โอ้จะลงอยู่ นี่ขาพี่ขาดนะครับ นี่ดอกพี่ขาดนะครับ
เนี่ยมาเจ็บ
ขาสองจะมีกัดเนี่ยครับดอกนี่นะ
มาเจ็บมากัด
มาเล่นก่อนเนาะ
เดี๋ยวเอาเบียร์กินปัดไป
กองจามไหนกองจามไหนต้องเล่นก่อน กองจามในห้องมีเล่นก้อนนะครับกลางๆไว้นะครับ
โหชุดก่อนแล้ว
เอาละยกเลยเอา
เอาทำหน่อยทำหน่อย
เพิ่มน้อยมั้
มาเจ็บ
มันก้อนใจดีนะ
มาเจ็บครับนี่นะ
ขาบาดขาไหนนะนะบาดตักมันน่ากลัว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 เจ็บดอกนี่เอาเลยเอาเลย
ออกเออ
น้ำจะดัง
ดูดูหัวเราะหัวเราะหัวเราะ
ไปว่าไปว่า
โอ้ดูดอกนี่นะโอ้มีอาการนะผมมีอาการนะ
เหนียว สายนี่เหนียวสายนี่เหนียวครับ
สายนี่เหนียวนะขาพุทธไปสองขาปากก้านะครับสายนี่นะครับ นี่นะครับครูมวยต้องจี้นะครูมวยนะครับ
ใจเย็นในเป็นยาเปิด
จะไปจี้ก้นกะเดี๋ยวมันสแลปยังไงน่ะ
มัน
กลับหลังหันเนาะ
กลับหลังหัน
จ้าแล้วก็ละหันจ้าแล้วเกาแล้ว
ขาซองไปนะครับ
เอาละ
มาขาแม่จี้ขาแม่ใครเสียเบี้ยครับกัน
นิบนิบ
เตะกันนั่นแหละ
เตะกันนั่นโดนมานี่
โดน
มาตันไตไงไตมาตันไงขามหรอกเอาละสนามเลยได้กับหิ้วอีกด้วย
ยกเบี้ยกันยกเบี้ย
ยกเบี้ยยกเบี้ยโดนเลยไอ้ยาโอ้มาได้ข้อเลยมาได้ข้อนจะโอต่อเขาก่อน
ต่อยนี่มัน
อะไร
ต่อยให้กัน
ยกมาขึ้นมาได้อย่าตักแกอยู่
เจ็บสักหน่อย
เจ็บเจ็บ
ใส่ไปแล้วมา
อะไร
ใส่ไปแต่ได้รับหน้ากล้องไง
โพนี่โพเนี่ยโพเนี่ยก่อนเนี่ยเดี๋ยวขากลางไงขาหน้า ก๊อกก๊อก
อะไร
ก๊อกก๊อก
มาได้ข้อเลย
มาได้ข้อ
ขากลางไงขาหน้าขาหน้า
เอา
ขาหน้า
เสียงมานะครับเสียงแตกนะครับตบตบนะครับ
ก๊อกก๊อก
แค่ไหนมันจะพร้อม
โอ้
ก๊อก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 
โดนดอกที่ขาดยังนะครับยังไปนะลงมาเหมือนเดิมครับ อะไร
เริ่มเคาะมีจังหวะแล้วเคาะเนี่ยมันจะสดอ่ะ
อะไรปุ้น
กอกกอก เนี่ย
เคาะมันล่ำเนี่ยมันเป็นดีมอย่าง มันเต็กไว้ฮั่น
มันกัด
เต็กไว้ฮั่น
เต็กไว้ มาดำมันเต็ก
ดำเต็กไว้ฮั่น
โอ้เอาด้วย
จะโลดลุกไปใส่แล้วเหรอ เดี๋ยวโดนคืนนะ
มันมาต่อมาต่อ
เดี๋ยวโดนคืนเนี่ย
ไอ้แรง เอา
วันนี้
เริ่มเบาแล้วเว้ยโดนทีมเขาเริ่มเบาแล้วเว้ย ถอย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 
แน่
อะไรเจิงดีนะ
กำตัวไหนกับเจิงดีหมด
นั่น
ขามห้า เอาละหมอ
นั่น
เอาละหมอไอ้อย่างนั้นไอ้อย่างนั้นโอ้ยจักเป็นตอเลยจะ
หกแล้วหกแล้ว
คำห้าคำห้า
แล้วกันนี่กับฟังไม่กล้า
เดี๋ยวขาเดี๋ยวขา
ลดให้เหลือสามก็ได้
อะไร
อีนะ
มากเต็ม
เนี่ย
มันแปลงมันได้
เดี๋ยวพับตีย้อมแล้ว
เหนียวขนาด
น่าเอาละ
แล้วคู่มวยคู่มวย ไปนอกคู่มวยได้เนี่ยสุดยอดละ
มันต้องมวยเต้ด้วยนี่นะ
ผมแปลงใส่ครับเพราะว่านี่ผมแปลงใส่ครับ จ้างแปลงนะ
แปลงกันเอาแปลงหน่อย
เอาละ
นั่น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  ตะกี้นะหนาเดี๋ยวเจอคอได้แบบเบาแล้วอ่ะ
เบาเริ่มเบา แบบไหนแล้วประดำนี่เป็นธรรมดาหน่อยเนี่ยงัดไปเลย ทอดไอ้ยาทอดเร็วโดนเลย โดนนะไปโดนนะ
ป่นแล้ว
ไตมาไตมา โดนแล้วบ๊อบข้อกอ่ะโอ้จะได้มีปะข้อดิ
โอ้ต้องเคาะ ลบพนักงานดิ๊ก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 
ลายนี่มาได้
บิดบิด นี่นี่นี่
ไอ้ยา
นี่
ฉลาด
นี่
วิทขาสองไปหน่อยเดี๋ยว
นี่ภาพอีกหนึ่งเจ็บ ใส่ตัวด้วงโอ้ โห โอ้โห กี่ไรนะ
ครับเดี๋ยวไปจี้ใส่ข้างหนึ่ง
มามาเอา
ตั้งหน้าใหม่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 
ต้องเอาไหวงะ
เอาไหวกัน ไหนครับหลังหันนั้นได้อยู่
เดี๋ยวกลับละหัน กลับละหัน
กึดอยู่กะ
เหลือทหารกันเนี่ย
แน่
ก็หลังหันกึดกะ
กลับละหัน นี่
มา
เดี๋ยว เกี่ยวเดี๋ยว
จี้ใส่คอ
ธรรมดาไม่ไหวนะ
ไม่ไหวใส่คอ
โอ้
ถอยแน่
โอ้ฉลาดด้วย
เนี่ยกูบ้านนี้เล่นได้นะถ้ามันมีลูกเก็บอะ
ป้องนอกอ่ะ
ไม่ทิ้งผมมันหมุนไปหมุนมาได้หมดเลย
เอาละรุดกำยังกำยังแล้วเว้ย
กำลูกกำ
ใส่เกาเลย
คำพกล่ะยกไหนกันนี่
โอ้ขาสองขาสอง โอ้นี่กำลังนี่กำลังนี่กำลังตั้งอ่ะ
ก็ได้ขาหน้าเลยป้องนอก
เออเนี่ย ไปนี่
ไป
ขอมาขอมาได้
อยู่กันนะอยู่กัน อยู่นะ
เอาเลย
ออกมา
อยู่ออกออกออก
ขาหมูโอ้ ออกออก มีให้เป็นนีบอยู่
ไปเจ็บ
มือก่อน มือก่อน
โอ้
เอาละ
วันนี้ดวงเฮงครับ จับตัวไหนก็เป็นว่า
จับตัวไหนก็ยกเนี่ย
มีแต่ยกก็ชนะเนาะ
กวางเก่งเนี่ย เฮ้ย อ้อย
มานี่เก่งอะ
วันนี้เก่งนะ
ไม่นะ กำลังขึ้นแมทมาเนี่ย
เฮ้ย นี่กวางไหน
ไอ้
เอ้า
ว่าไปเลย
เออ ปีกยับหนึ่งกวางไอ้เนี่ย
กะ
เออ วันนี้ปีกยับกวางไอ้เนี่ย
อ๋อ ฮะผมก็ได้ว่ากวางผมเปรียบกัน
เออ ใช่ ใช่ นี่กวางไอ้
เปิงบอกไป
เออ มันบอกไปอะ ถ้าเป็นตัวอื่นนี่ไปอะเนาะ
ก็ปีกยับไม่จำได้แต่ปลายมันจะหุ้นน้อยเนี่ย
อ๋อ ผมก็ได้ว่ากวางผม หยอกกวางผมนี่
กวางตัวจะได้ปื้นมาอีกเหรอ เนาะ
เออ
ปื้นจะมุมๆ เนี่ย เออ ปื้นป้อม เดี๋ยวปื้นมุมๆ นี่มาแล้ว
อ้อยกัน อ้อย
มันมีเหนียวเนาะ
เหนียว วันนี้เหนียว
เนี่ย ตัวนี้กับบีบแม่ห่างกันครับ แต่ว่า
โอ้ วันนั้นมีแข็งกันนะ แต่วันนี้มีเหนียว
สเต็ปตีนเลี้ยวอ้าย
เอาไปตัวสเต็ปตีนเลี้ยว กูตัว
ไว้ไหน
ไว้ใน ออกมาน่ะ ออกมานี่น่ะ
เดี๋ยวลองมาไปจาม
เดี๋ยวลองใส่ตัว
ใส่ตัวอื่น
เออ ตัวอื่น
ตี้บ่ใจ้สายอาชีพ เดี๋ยวผมเอาไปจนบอล